กราบสวัสดีกับ เอฟ ซี พ่อใหญ่กานต์สุผู้สุคน เอ้า ฮู้แล้วพี่น้อง ว่าเป็นเพราะอะไรไร่ละพันปีต่อๆไปถึงจะบ่ได้ แล้วก็มันถึงได้น้อยปีนี้เนาะครับเนาะ สาเหตุมัน จากการที่พ่อใหญ่กานต์ได้มีข้อมูลแล้วก็ เอ่อ ที่คาดการณ์ไว้เนาะครับเนาะ มัน มันตรงประเด็นเป๊ะๆเลย อย่างปีกายนี่พ่อใหญ่กานต์ว่า เอ่อ สงสัยนี่ เพราะว่าปกติได้ไร่ละ สองพัน แม่นบ่ เออ ได้ ได้ไร่ละพัน ยี่สิบไร่ได้เกษตรกรจะได้ จะได้ สองหมื่น พอมาสองปีที่ผ่านมาได้ไร่ละพันบัดนี้เหลือได้ครึ่งเดียว ได้ครึ่งหนึ่ง เพราะพ่อใหญ่กานต์จะติดตามเรื่องไร่ละพันซุปี แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์คาดการณ์ไว้ปีที่แล้วว่า ปีนี้ปีหกเก้าบ่แม่นว่าจะได้ไร่ละห้าร้อยบ่ ครึ่งเดียวนะ อ่า ไปไปมามามันแม่นความพ่อใหญ่กานต์อีหลี มาปีหกเก้า มาปีหกแปดทับหกเก้านี่ ได้ไร่ละห้าร้อยอีหลี แต่ว่าอีกห้าร้อยนี่เป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ย อ่า ตะกี้มันเป็นปีที่ที่แล้วมันเป็นโครงการปุ๋ยคนละครึ่งของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนาะครับเนาะ ที่ในกระทรวงเพิ่นได้ประชุมปรึกษาหารือกันในส่วนของท่านคณะอธิบดีกรมการข้าวนำ แล้วก็ธกสนำนี่ล่ะ เพิ่นก็ได้ลงความเห็นว่าปุ๋ยคนละครึ่งมีประโยชน์เนาะครับเนาะ มีประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาเฮา แต่ว่ามันมีปัญหากับพี่น้องเกษตรกรชาวนาก็คือต้องหาปุ๋ย อ่า ได้ปุ๋ยคนละครึ่งต้องหาเงินอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยไปจ่าย ปัญหาตัวนี้คือบ่มี มาปีหกแปดทับหกเก้าเพิ่นเลยเฮ็ดสูตรใหม่บัดนี้ เฮ็ดสูตรใหม่เอาในเมื่อเกษตรกรว่าบ่มีเงินแม่นบ่ เอาแบบนี้ โอ้ ไอเดียเพิ่นก็ดีเด้พี่น้องพ่อใหญ่กานต์ คนที่คิดหรือว่าไอเดียเพิ่นนี่พ่อใหญ่กานต์ชมเชยว่าไอเดียเพิ่นดีเด้ เพราะว่าเพิ่นให้เงินมาไร่ละห้าร้อย เออ ไร่ละห้าร้อย สิบไร่ก็ได้เงินสดอยู่ ห้าพัน อ่า พอใจบ่ ห้าพัน ก็ยังดีกว่าบ่ได้นะ แล้วให้ปุ๋ยอีก ห้าพัน อ่า ไร่ละห้าร้อยคือกัน สิบไร่ ห้าพัน ไผบอกว่าบ่มีเงินบ่ได้ละเด้ทีนี้ อ่า เพราะฉะนั้นในมีเงินอยู่ ห้าพัน ก็ไปเอาปุ๋ยบัดนี้ ถ้าปุ๋ยกระสอบละพันก็ได้ห้ากระสอบ ถ้าบ่พอก็เอาเงิน ห้าพัน ที่ได้เป็นเงินสดไปซื้อมาเพิ่ม ได้อีกห้ากระสอบก็เป็นสิบสอบละ พอบ่ทีนี้ นั่น เออ ถือว่าไอเดียดีอยู่พี่น้อง ไอเดียดีอยู่ แนวคิดมุมมองดีอยู่นะพี่น้องเนาะ ถ้าจ่ายเป็นเงินสดเพิ่นก็ย้านว่าเกษตรกรใช้เงินบ่ตรงวัตถุประสงค์ อ่า เอาเงินไปใช้หนี้แหน่ เอาเงินไปให้ค่ารถไถรถเกี่ยวแหน่ แล้วก็หรือว่าเอาเงินไปใช้ในครัวเรือนแหน่แม่นบ่ บ่ได้เอา เพิ่นเป้าหมายเพิ่นบ่ได้เอามากระตุ้นเศรษฐกิจเด้ เป้าหมายเพิ่นก็คือให้เกษตรกรเอามาซื้อปุ๋ย เอามา อ่า ลดต้น เอามาช่วยในส่วนเรื่องภาระในการค่าใช้จ่ายในเรื่องของการทำนานี่ล่ะ อ่า ในเรื่องของการทำนานี่ล่ะ นี่เป้าหมายเพิ่นเป็นจั่งซี้ อืม ไปๆมาๆบ่ได้บัดนี้ ทีนี้มาเบิ่งโผครม.ที่ท่านนายกแพทองธารเพิ่นได้นำเสนอไปเมื่อวานนะครับนะ อ่า ขึ้นทูลเกล้าไปเมื่อวาน ในส่วนของ อ่า โผครม.พ่อใหญ่กานต์ขยายให้เบิ่ง อ่า แพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีควบกับรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมคือเก่า ทีนี้สิ่งที่พ่อใหญ่กานต์สนใจก็คือ อ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับเนาะ กระทรวงการคลังนี่เปลี่ยนพี่น้อง เปลี่ยนเป็นจตุพรบุรุษพัฒน์ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เอ่อ กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงพาณิชย์ อ่า ขอโทษ ขอโทษ กระทรวงพาณิชย์นะครับเนาะ เป็นจตุพรบุรุษพัฒน์ ในส่วนของกระทรวง เอ่อ การคลังนี่ กระทรวงการคลังก็จะเป็นพิชัยชุนหวชิระคือเก่า คนเก่านะครับเนาะ แล้วก็มีจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ อ่า จุลพันธ์อมรวิวัฒน์ แล้วก็มีเผ่าภูมิโรจนสกุลนะ เป็นรัฐมนตรีซอยสองคนนี่ แต่ว่าพิชัยชุนหวชิระนี่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็คือคนเก่าหั่นละนะครับเนาะ คนเก่าหั่นละ ในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็จะเป็นอรรถกร ศิริลักษณ์ธนากร อันนี้เป็นมือขวาของท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเด้นี่ อ่า สมัยที่แล้วเพิ่นเป็นผู้ช่วย อ่า ผู้ช่วย ผู้ช่วย เอ่อ รัฐมนตรีช่วยนะครับเนาะ อรรถกรนี่เป็นรัฐมนตรีช่วย แต่ว่ามาสมัย อ่า อุ๊งอิ๊งแพทองธารสองนี่เป็นรัฐมนตรีแล้ว แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่เป็นรัฐมนตรีช่วยก็คือท่านอัคราพรหมเผ่า ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนาะครับเนาะ ก็ยังตกอยู่ในมือของท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าคือเก่า แล้วส่วนนางสาวนฤมล ดอกเตอร์นฤมลภิญโญ สินวัฒนานี่ไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาพุ่นเด้ อ่า อยู่พ้นไปแล้วเนาะครับเนาะ ที่นี่ในเมื่อ ในเมื่อ ในเมื่อ อ่า แต่ว่ากระทรวงเกษตรนี่เปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือรัฐมนตรี แต่ว่าก็ยังเป็นทีมงานเก่าอยู่ เปลี่ยนแต่ท่านพิชัยออก พิชัย อ่า นริธพันธ์แม่นบ่ ที่ ที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ออก พิชัยที่ให้ไปปลูกกล้วยนั่นน่ะ หัว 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 หัวผมหน่อยนั่นล่ะพี่น้อง อ่า เพิ่น เพิ่น เพิ่นหลุดจากเก้าอี้แล้ว ท่านพิชัยนั่นหลุดจากเก้าอี้แล้ว แต่ว่าให้คนใหม่ขึ้นมานะ ท่านจตุพรขึ้นมา บุรุษพัฒน์ขึ้นมา ก็ลองมารอเบิ่งว่าในส่วนของ การทำงานจะรวดเร็วทันใจบ่นะครับเนาะ ในการจ่ายเงินไร่ละพันนะครับเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ท่านพิชัย ชุณหวชิระนี่ได้ออกมาแจ้งให้กับพี่กับน้องกับเกษตรกรชาวนา แล้วก็ออกสื่อข่าวแล้วว่า การจ่ายเงินไร่ละพันน่ะเอาอีกปีเดียว อีกปีเดียว ปีนี้ปีเดียว ต่อไปจะบ่มีแล้ว ยกเว้นไร่ละห้าร้อยที่ว่าช่วยเหลือเรื่องปุ๋ยนี่ ไร่ละห้าร้อย สิบไร่บ่เกินสิบไร่ก็เป็นห้าพัน แต่ก็จะจ่ายในส่วนของเป็นปุ๋ยบ่ได้เป็นเงินสดมา ซอยอีกสองปีว่าซั่นเพิ่นว่า จะซอยอีกสองปี อ่า ก็มารอเบิ่ง เพราะว่าณปัจจุบันนี้ราคาข้าว ราคาข้าวไปเท่าใดแล้วฮู้บ่ เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด มิถุนาหกแปด ก็คือเมื่อวาน เมื่อวานเนาะครับเนาะ เมื่อวานนี่ ท่านอนุวัฒน์จัดให้เพิ่นโพสต์ในส่วนของเพจของเพิ่นว่า น้ำตาชาวนาราคาข้าวเปลือกความชื้นไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณ ห้าพัน ห้าพัน บาทต่อตัน ต่ำสุดในรอบ สิบเจ็ด ปี ขณะนี้ ขณะที่ปุ๋ยยาแมลง ปุ๋ยยายาฆ่าแมลงแพงพี่น้อง อันนี้เพจของท่านอนุวัฒน์จัดให้นะครับ ที่เพิ่นได้แจ้งรายงานมา อ่า บ่เพียงเท่านั้นเด้ โบรกเกอร์ มื้อนี้ข่าวล่าสุดเลย ถือว่าเป็นข่าวใหญ่อยู่ โบรกเกอร์แจ้งเข้ามามื้อนี้ว่าทั่วโลกราคาข้าวดิ่งลงเหวเลยตอนนี้ ทั่วโลกราคาข้าวดิ่งลงเหวเลย เดือนกรกฎานี่คาดว่าราคาข้าวจะตันละ สี่พัน บาทเท่านั้นเด้ ข้าวขาว ข้าวหอมปทุม ข้าวนาปัง จะตันละ สี่พัน บาทเท่านั้น เป็นไปได้ว่าซั่น เป็นไปได้สูงว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ แบบนี้มีแต่แย่กับแย่พี่น้องเอ้ย เอ่อ มีแต่แย่กับแย่ล่ะ ถ้าหากว่าตัดเงินไร่ละพันออกนี่ จบเลยเด้ มันบ่ได้ มันบ่ได้อีหยังนี่พี่น้อง สาเหตุแท้ๆจริงที่ว่าบ่จ่ายเงินไร่ละพันให้กับพี่น้องเกษตรกรก็เพราะว่ารัฐบาลบ่มีเงินในกองคลัง บ่มีเงิน เหมือนกับว่าเอาเงินบ่ฮู้จักกี่พันล้านนี่เอามาให้พี่น้อง เอามาแจกพี่น้องเกษตรกรชาวนา อ่า มันบ่มีสวัสดิการ จะบ่ให้มีสวัสดิการแบบนี้อีกแล้วนะ อ่า ก็คือปลดภาระออกไปเลย บ่ให้ชาวนาเป็นภาระอีกต่อไป เห็นบ่ สมัยท่านเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี มติครม.ออกมาเมื่อปีหกหกว่า ห้ามให้รัฐมนตรีหรือผู้เกี่ยวข้องจ่ายเงินช่วยชาวนาที่เป็นเงินสดนะ จ่ายเงินช่วยชาวนาอีกต่อไป จะไม่มีอีกต่อไปนะ เห็นบ่ อันนี้ความจริงนี่พี่น้อง ความจริงเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็ยังได้อนุโลมให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาเฮาได้เงินไร่ละพันอยู่ อ่า ก็คืออนุโลมให้ไร่ละพัน เพราะมันจำเป็นต้องจ่ายเด้ เพราะว่าเกษตรกรชาวนาเฮาเดือดร้อน แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเกษตรกรชาวนานี่ โอ้ อ่า ด่าทอเนาะครับเนาะ ว่าให้ย้อนแย้งไปหารัฐบาลว่าคือหยังบ่ซ่อยเหลือนั่นน่ะ อ่า มันเป็นจั่งซั้น พอมาปีนี้ ปีหกแปดทับหกเก้านี่ ท่านพิชัย อ่า ชุนหวชิระ ก็ได้ออกมาเว้าแล้ว ออกมาได้เว้าเมื่อวันก่อนแล้ว เมื่อวันที่ยี่สิบห้าแล้วว่า อ่า การซ่อยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละพันนี่ จะบ่มีอีกต่อไป ปีนี้เป็นปีสุดท้าย ยกเว้นการซ่อย ซ่อยเหลือเรื่อง ซ่อยเหลือเรื่องปุ๋ยนะครับเนาะ เรื่องเคมีภัณฑ์เนี่ย อ่า แต่ว่าบ่ได้เป็นเงินสดนะ อ่า มันเป็นจั่งซั้นเด้นี่ อ่า จื่อไว้เด้อพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่กานต์เปรียบเทียบให้เบิ่งในส่วนของมันสำปะหลัง อันนี้ราคา ราคาที่พ่อใหญ่กานต์ไปขายเลย อันนี้ราคาเมื่อสามปีที่แล้ว ราคามันสำปะหลังสามปีที่แล้ว พ่อใหญ่กานต์ไปขายนี่ สองบาทเจ็ดสิบ สองบาทเจ็ดสิบนี่ พ่อใหญ่กานต์ปลูกช่วงเดือนปลายเดือนพฤศจิกานี่ ปลายเดือนพฤศจิกาแล้วก็มาถอนช่วงนี้ อ่า มาถอนช่วงนี้เดือนนี้เนาะครับเนาะ อันนี้สามปีที่แล้วนี่นี่ที่พ่อใหญ่กานต์เอาไปขาย ก็ยังได้สองบาทเจ็ดสิบอยู่ ถือว่าราคามันนี่ ราคามันลงนะนี่ อันนี้มันลงเนี่ย ปกติมันสามบาท สามบาทห้าสิบ แต่ว่าพอตอนพ่อใหญ่กานต์ไปขายมันมันหลาย ที่เขาถอนไปหลาย เขาถอนไปขายหลายย่านมันเน่าเนี่ยแน่ พอดีช่วงจังหวะฝนมันเร่งๆมามันบ่ น้ำมันหงก็ย่านมันเน่า พอฝนทิ้งช่วงปลายเดือนมิถุนาไปหากรกฎานี่ก็เลยฟ้าวถอนกันบัดนี้ อ่า แต่ว่าราคามันยังต่ำอยู่ ราคาสองบาทเจ็ดสิบ ปกติเราจะให้สามบาท หลังจากที่พ่อใหญ่กานต์ขายไปแล้ว พอเดือนปลายเดือนกรกฎามาราคาสามบาทบัดนี้ มันราคาขึ้นเลย บ่น้อยเด้พี่น้อง การถอนมันสำปะหลัง เพราะว่ามันมีแต่หัวใหญ่ๆนะครับนะ ที่พ่อใหญ่กานต์ไปถอนนะ มีแต่หัวใหญ่ๆ หัวใหญ่ๆยาวๆทั้งนั้นเลย ที่พ่อใหญ่กานต์เอาไปขาย นี่ แต่ว่าณปัจจุบันนี้ อ๋อ ที่ผ่านมาสั่งมาจากกัมพูชา เอามันเข้าชายแดนมา โอ้ย มือมือแต่ละมือแต่ละเว้นเป็นร้อยๆพ่วงบ่ละมั้ง เริ่มเริ่มเริ่มมาในชายแดนฝั่งเขมรกัมพูชา ถ้าหากว่าบ่มีปัญหาเรื่องชายแดนนะพี่น้องนะ ถ้าหากว่าบ่ บ่มีปัญหาเรื่องการปิดด่านนี่ มันราคาก็ยังบาทบ่ฮอดบาทได้เด้ ณ ปัจจุบันนี้ราคามันสำปะหลังเท่าใดฮู้บ่ บาทซาว อ่า เพิ่นว่ามันราคาขึ้นแล้วเด้อว่าซั่น ร้านมันเพิ่นโทรมาแจ้งเนาะเนาะ ร้านมัน เอ่อ มันขึ้นแล้วเด้อ ตอนแรกบาทเดียวเด้ แต่ว่าตอนนี้บาทซาวแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ย พี่น้องเอ้ย ราคามันแตกต่างกันเลยนะ ที่พ่อใหญ่กานต์ไปขาย นี่พ่อใหญ่กานต์ได้เงินแปดหมื่นเลยพี่น้องนี่ นี่รถอีแตนพ่อใหญ่กานต์น่ะ รถอีแตนสี่ล้อกลางพ่อใหญ่กานต์เนี่ย เอาไปขาย คันนี้มันได้อยู่สามตันพี่น้อง ถ้า ถ้าเต็มเลยได้อยู่สามตันปลายวันนี้ สามตันห้า แต่ว่าที่ อ่า ที่พ่อเอาพ่อใหญ่กานต์ไปขาย เพราะว่ารถมันหนักนะ มัน มันจะไปขึ้นโน่นอยู่ พ่อใหญ่กานต์เอาไปขายนี่ สองตัน สองตันแปด สองตันเก้า สองตันเจ็ดนี่ ประมาณนี้ เอาไปขายเนี่ย สองตันกว่า อ่า สองตันกว่ากิโลละสองบาทเจ็ดสิบก็ได้ตันละ สองพันเจ็ดร้อย ก็ได้เงิน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน เจ็ดพัน อยู่พี่น้อง หกเจ็ดพัน บัดนี้เที่ยวเดียวน่ะ ซุมื้อนี่เต็มแบบนี้นี่ได้เงิน สองพัน นั่นนี่ อ่า สองตันปลาย อ่า ปลายเท่าใด สองพันเจ็ดร้อย เอ้า มันหายไปแบบโอ้ยทรมานเจ้าของคักพี่น้องเอ้ยบ่อยากจะเบิ่งเลย ตะกี้นี่พอช่วงเดือนพฤศจิกาธันวานี่ปลายเดือนพฤศจิกานี่เกษตรกรดีใจกันบัดนี้โอ้ยได้เงินไร่ละพันกันออกลืมลืมลืม อ่าเจ้าหนี้เด้เจ้าหนี้บ่ว่าจะเป็นเฮาเสียปุ๋ยมาหรือว่าค่ารถไถรถเกี่ยวเพิ่นมาทวงเด้อบัดนี้เพราะว่าฮู้ว่าเงินเงินไร่ละพันออกแล้วแม่นบ่ อ่าเพิ่นก็จะมาทวงอ่าเอาเอาไปจ่ายเพิ่นบัดนี้ อ่าได้เงินไร่ละพันมาจ่ายไปแล้วมันก็ยังเหลือเด้พี่น้องมันก็ยังเหลือยังพอใช้นั่นนู่นนี่นั่นได้นะครับเนาะยังพอให้ลูกไปโรงเรียนได้ แต่ว่า อ่ายังบ่พอซุมชุมชนในหมู่บ้านก็จะมีเงินกองทุนเงินล้านที่เพิ่นที่พอฮู้ว่าเงินไร่ละพันออกนี่เพิ่นจะถามเด้อบัดนี้ ประกาศเลยผู้ใหญ่บ้านอ่าผู้ใหญ่บ้านกำนันประกาศเลยผู้นำชุมชน ผู้มื้ออื่นไปเสาะไปใช้หนี้กองทุนเงินล้านเด้อเนี่ยเก็บแต่ดอกหรือว่าเก็บต้นว่าไป นั่นเห็นบ่ อ่าแต่ว่า มาปีกายนี่เก็บดอกเพราะว่ามันได้น้อยเพิ่นว่ามันได้ไร่ละพันมันได้น้อยได้หมื่นเดียว มายิ่งมาปีนี้นี่จะเฮ็ดจั่งใดเอ้า อ่าถ้าจะจ่ายได้ก็คือเก่าพู้นล่ะประมาณเดือนปลายเดือนพฤศจิกาธันวาพู้นล่ะพ่อใหญ่กานต์ว่าถึงจะได้เงินไร่ละพัน แต่ว่าจะได้แค่ปีหกแปดทับหกเก้านี่ได้ห้า ห้า ห้าพันเด้ ได้ห้าพันไหนจะจ่ายค่ารถเกี่ยวรถไถ ไหนจะจ่ายค่าเสียปุ๋ยมายังบ่พอกองทุนเงินล้านกำนันผู้ใหญ่บ้านมันก็จะประกาศเก็บเงินนะบัดนี้ จ่ายได้แต่ดอกโอ้ยเกษตรกรชาวนาแถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์แม่นหมดล่ะพี่น้องรวมถึงพ่อใหญ่กานต์เนี่ยติดหนี้ติดสินกันบ่ลุงตุงนั่งกันเบิดล่ะ เนาะครับเนาะโอ้ยเพราะว่ามันเกษตรกรมันบ่มีเงินเดือน มันก็มีเงินง่ายในก็ไปเอาธกสไปกู้มาครับเนาะ บ่มีเงินซื้อปุ๋ยก็ไปกู้มามันเป็นจังซั่น อีหลีเอาความจริงมาเว้าโลดเนาะพี่น้องเนาะถ้าหากว่าตัดเงินไร่ละพันออกนี่เฮาก็ตัดซุมนี่ออกละเฮาก็เวลามาหาเสียงวันหน้าเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็ตัดซุมนี่ออกเลย เพราะว่าเพิ่นตัดสวัสดิการของเกษตรกรชาวนาเฮาเนาะ พ่อใหญ่กานต์ก็บ่มักคือกันละเว้ยแบบนี้เนาะครับเนาะ อ่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ